สบายดียามเสานนั่แหละพี่น้องสบายดียามเสาดทุกคนบรรยากาศมัน,มนคือเงียบเพนเนาะทีมงานไปสะเบิดเนาะฮึทรายอยู่ทรายกินทำไปทรายเบิดเนาะสายอม,มกับประเนตื่นซะมานี่สบายดีพี่น้องแจ็ปมันบางไรเนาะมันีนเนาะยิ่งจอยอากาศห่อนตื่นมากเลยครับห่อนแต่เศร้าต่แท่อา,นาบน้ำเลยมืึงสาวยังห่อนอากาศห่อนมันเป็นถิ่ฏเลยพี่น้องเอ้ย สาคอนกำลังต้มจะต้มยังเฮยต้ยมยำขาหมูเนาะซื้อมากแต่โดนแล้วก็เลยแบบต้มให้มันเบิดเปลือยได้ที่แลวเป็นปวะเฮยเอา้าหมาคือหลายเถะจะได้แป้งนัวดีต้มเพื่อมา <laughs> มันบ่เห็นว่าว่าวัน บอดีคือโมเมนต์ว <of> ่าว <laughs> ่าอยาก <laughs> ไม่เพื่อเคือเวลาน้ำต้มไล่ๆอ่ะอันมันเหลือใส่มาก,กินน้ำ <laughs> พี่น้องพันธ์สิวะว่ากูบอกไปตแต่สร้งางแต่สิว่าต้มเผื่อหมาพี่น้องไอหมาหน่อยเฮาพี่นาคนะมันยังกินเข่าปั่นก็ได้กับจอ,อแจะนะกินเข่ากับน้ำต้มหม,มาบ้านรังนี่นะเครื่องปรุงก็ใส่รสด,ดีครับ แต่งนัวแต่งนัวอุ้ยน้ำปลาครับผมมีใสเคลือเอาอืมอันนี้ริกถอดอมาโปียก่งมากิน<ส>ดดร,รนดพี่น้องเอ่ยแซ่บแน่นอนอแซ่บแล้วฝีมือพรอบครัวหัวป่ารสชาติเดิมตนอร่อยเหมือนเดิม แซ่บๆพี่น้องสดน้ำห้อนๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บซีฟมองก่าแล้วยังไม่กินข้ <laughs> <ะ>าวซักจอดมันนานลงมาใช่ปะ,ะนัดแล้วหรือเปล่าโทรมาแล้วมีกระดูกข้างนี้ผมมีเวียก,กับผ้ากันมานอนเหรน,น,นโซเ่เห<ะ>่ิกันซุ่มกันแล้กก็ขืดทาเมนูแล้วบัด พี่น้องเลยตลังเตี๋มสิไปหาเลาะหรือว่าสิไปเลาะกิ่นใส่ว่าสิไปงานวันเกิดพี่น้องเอาองจ๊งสีข<อ>ามูมีของขวัญให้เธอทำเสิได้ไรมานำเกลียวจากลังหนึ่งจบคของขวัญบไว้า <laughs> โอ้ยอ๋อันเธออย่างนี้นสาจะหูบอ่ะอา้าวถ้าไปสูดเจ๊ก,ก่อนเขามูอ,อยากไปไอยู่คิดอยู่อ่ะ คนเมื่อยเขาไปกินแกงน้ำใม่เราอยู่สายอยูในเพื่อนนะเงอนอยู่รวมกันม,ม,ม,มาพี่น้องมากินด้วกันมามนนนอยอัศเมื่อยสิลาซึมอยู่ดอกน้ำตาแตกงพ่อสิหูอยู่ว่าต่าง벙หนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวบาตลาคนเดียว,ยน,ยวนอนกอดจะาอง ลับบอคอยอสันนิได้ก็วาย่ามเดือดเดือดเดินเดินแต่เศร้าเหตุที่นอนเอยอะภาพที่นอนเอาเองมาแล้วจ้าเปิดมาก,กินข้าวบ่า,ามาวะซุ่มนี่เนาะเอินกินบอกให้แล่นข้าวเอินเดาหรือจังแล่นนี่เฮ้ยสักอยังเดชบังแน่พี่นอ้องกัดต้มกินมมเลยขาหม,มูกินสองคนเฮา อาสวยแหละพักกินไปเพล้วพี่น้องเอ้ยตอาสิบโมงครึ่งเพื่อเห็ดกับเพาาเห็ดกับเพาาตั้งแต่แปดโมงสิบโมงมาเด้อพี่น้องอะไรบอมพี่เพิ่งมากินน้ำข้าเลยบอนี่ฮึสร้างเป็นมาเด้พี่น้องกปนข้าวอมันกลายเป็นข้าวเทียงแลเออสิบโมงครึ่ง ตัวคิข่าวเด้อต้มยำขาโมพี่น้องสบายดีนะเพีเยในยสิบบอ,อเรื่องเอ็ดอาหารบางครั้งพี่น้องเห็นเคยเห็นลงในคลิปบางเทอแเริ่มใส่มเครือเทศบางครั้งก็ลืมใส่ใบมะกรูดแต่ว่าเบื้องหลังก็ใส่คือเก่าพี่น้องเมื่อกี้เลยกาใส่กับโบกบลืมเพอเบื้องหลังก็มาใส่คือเกาแต่พี่น้องอาจที่เห็นอา้านั่นคือบบใส่คือบบใส่ ใส่อย่างแต่ลตอนนั้นเห็นยังว่านำมีอ่าก็ว่าใส่ไข่สต่นี่คนวัดลืมไข่ลืมไข่อย่างแล้วมาใส่ไข่ที่หลังเออใส่ไข่ที่หลังโคตรตลกนะอันนี้คือลืมใส่มะเขือเทศใส่ใบผักรุ้แต่มาใส่ที่หลังได้ข้าวสวยสักจานหนึ่งจะแฮปปี้มากเลยต้มขามูปื้ดปืย มีลมดีแล้วลมแต่ว่าการห่อน้องเบา กินบแต่นเ็โม่เร้าวเดี๋วพี่น้องเล่ากินเขาจะเศ้าเราห่น้อตื่นมากแล้วแง่ระเพกขึ้นขุ่นดีนะนอกม่ได้ดอกขี้ผอนน่ะนับถึงสองหมดตรงเลยนะกอดจีบ่ากทนยังก็ดลำสายอักเสบนะ เอาเป็นกระเพาะตะวันท้อแม่นะเป็นหนิบทองบีหน่อยตั้งแต่นะตร้ายบีนนะต้องจำไว้ละข้าวกำลัา คิดต่ออะไรจีดินน้ำซุกเฮ้นอนนะเพียเสรินดาวเฮาน เงินเคลียร์หูดโอดคนใต้เคลียรวเกลียวมันชวนลงของ ทำแม่นมากเลยพุทธีข่าวอิไเนาะระบบอะไรจะไปจัดรางานวันเกิดเกิดเกิดไปไห บางลายคนอยู่หน anyway, ้บต่อเฮ้ยมาต้องห่วงหมูเจ้าแต่ที่นีกุ้มเก่าแกงเก่าสัญญายเป็นรักลายเต๋อเดียวเขาไปจีดส่ออย่างนี้เขาไปไปพอดีเอาเขาก็มิกแกงหมูห้าเขาไปเขาก็ตั้งอีกวงหนึ่งมิเพราอ่านั่งกับกุ้มของเ้าเนี่ยถ้าเราไปพอดียังว่าอายเขาไปนั่งแกงหมูตะกาวา แต่ว่าแต่งานมันเกิดเจ,เจที่ลองเพลงมันนั่นเด้ทั้งหมากแล้วแห้งเอหรือไงหม,ม,มากเสียงล่ำล่ำนั่นน่ะโอ้ทษเสียง,งดีนดี่จะนี่จะไอ้มีคนเบาสันว่า,วาขนาดคลิปที่ลงอ่ะโน่นเกิดแต่สองหมื่นกว่าวิวอ สัาปะดทั้งเจนะเราอ,อยากให้ไปทายทั้งเจแน่นเจบอนนะเจีบอนเรามักเหล้าแล้วเป็นคนตลกคนตลกพี่นองเลยเจีซีนก็เป็น,ออน,ปนคนตลกแต่เรล้าสิมาดำหน้าเกี่ยวเขาซอยสกีเราดี จะว่าซื้อมูกโมกะถา้เอามาสูตรพี่น้องรากโกจีต้องเก็นเห็นหน่อยหนาเจบอลเป็นยังคือดำเป็นผ้าหลอล่มน้องเท่านั้นเป็นอ,อกงานลาตีใส่สุดรตีแดงหักแหน่ป็นนอนอย่างเป็นทระไดมือตายคืนอืาตายคืนก็อหองสุซสนผ้าหลอล่ม ตัดไปและวองไปใบกันไปครับใบคำใบสองใบสามอืมหอนแท้ てておい、んで<タン> แสบพี่นอ้องแสบคือเกา่าผมจะพิพานาะอาสุขูสกุติติตามเด็กพีน่น้องเด้อเนาะวัดสิีหายเปามีลาเล่าเรื่องอัันยงเก่าเราความลังหายฟังกัดยังบ่ได้อันนั้นอยู่ว่าสิีหายนั่งสัทยายเรื่องความเกา่าความลัง ตอนไปทํางานกรุงเทพเนี่พี่น้องฟังอยู่สองของคนถ่าติดตามเล้ะพี่น้องเพราะว่าสิทเล็กเกี่ยวกับประวัติเรื่องแบบพอเป็นคนไข้เรื่อย่างสิเรืงานกรุงเทพจีแต่งแต่เดียสิหายเธอเล่ารายละเอียด้านนี้นะเรื่สิไปหาแม่เลยให้แม่ล่งสูฟังเลยว่าปกติประวัติของพ่อเนี่ยก็บกค่อยได้หูทอะไรในหูผ่านๆหน่อยๆแต่บกเคยถามแม่ตรงๆนะแบบเรื่องเป็นมากใหญ่สิ อยู่ไทยยักษีไปเจอกันอยู่ใส่ออืมืมมจะว่าต้องให้แม่เล่าเองอืขอบใจพี่น้องสุขุมทุกคนติดต,ต,ตามพ่อกันในคลิปหนาไปลยจ้า